เล่นโยนบอมกันมาแบบนี้ อ๋อชิราโก
ชิลโกะ
อ๋อไม่ชอบเลย
ถ่ายรูปอยู่ได้ คนจะทำงาน
กินเพื่อให้มันสมชาย ทะเลาะกันอ่ะ
คือนั่งเงียบๆจิบชา
คือห้ามให้พูดว่างั้นเถอะ
ห้ามให้พูด
อะไร
นี่ร้อนมากเลยนะเนี่ยดูดินิ้วแดงเลยเป็นน้ำร้อนแน่ๆเลย
ได้ อย่าบังหน้าสิ
เออจริง
อย่าบังสิโห
ผมว่ามันดู contrast ดีระหว่างความหนาวกับความร้อน
แน่ๆคือร้านนี้เนี่ยสำหรับผมนะผ่านโอ้น่ากินอ่ะ
นี่อ่ะให้ถ่ายนิดนึงก่อนเพราะลีจะทำลายแล้ว
โอ้อร่อยหมดเลยอ่ะอร่อยทั้งสองอันอ่ะมันไม่รู้อันไหนอร่อยกว่ากันอ่ะมันอร่อยอ่ะ ไปเสร็จแล้วกลับไปกินต่อ